น้ำท่วมปลายฝนพี่น้องเอ้ยปลายฝนต้นหนาว
รอบสอง
ก็ท่วมได้เพิ่นว่าเพิ่นน่ะพี่น้อง เขากำลังสิได้เกี่ยวได้เนี่ย
แม่เขาบ่เห็นเลยจ้ะน่ะ แม่นปะ
<laughs>
รอบสอง
อันนี้คือระลอกสองนะครับเด้อ บ้านป่าแดง เห็นแต่เสาไฟสีแกแด ท่วมรอบสองพี่น้อง เอ้ยเขากำลังสิได้เกี่ยวไปหมดเลย เรียบร้อย เขางามๆพี่น้องแต่เสียดาย อย่าว่าแต่ปลาออกสาเถอะเขางามๆกำลังสิพ่อเหมากำลังสิได้เกี่ยว น้ำเอาไปหมดเลย แต่แล้วก็ลงทุนศูนย์เปล่าพี่น้องโอ้ยจักสิจังใดเนาะ นี่แหละครับหัวอกชาวนา ฝนไม่มาก็แล้งพอน้ำมาก็ท่วม ปัญหานี้จะแก้กันยังไง เลี้ยงปลาคือพ่อใหญ่ยุทธวานบ่พ่อใหญ่ตัวว่า เลี้ยงปลากันหนีหมดอีกแล้วพ่อใหญ่เอ้ย เลี้ยงปลาก็หนีหมด ก็ทำประมงสิ <laughs> หมดต้นกล้วยพี่น้อง เหลือแต่ต้นไม้ที่สูงสูง บ้านเรือน ออกจากบ้านเล็บเงือกมาบ้านปอแดง ไร่นาชาวบ้านเสียหายหมดเลย ครับ เอาพี่น้อง เบิ่งไว้ซ้ำนี่ซะก่อน